สวัสดีค่ะ อันนี้คุณยายนะคะ คุณยายจะมาให้ดูผักไอ้นี่ให้คุณยายเพาะไว้ นี่สวยไหมคะ อันนี้ผักกาดนะ คือใส่กระถางเล็กๆน่ารักดีอะ เห็นไหมคะ อันนี้ผักกาดนะ อันนี้เรดโอ๊ก อันนี้ผักกาดดอกกุหลาบอะ มันเป็นดอกกุหลาบ สลัดดอกกุหลาบ อันนี้ก็แก้วมังกรที่คุณยายปลูกไว้เนี่ยเพาะไว้ต้นได้ขนาดนี้แหละ เห็นไหมคะ แก้วมังกร อันนี้ก็เพาะไว้เดี๋ยวจะย้ายออก นะคะ หน้ามันเข้าหนาวแล้วเนาะ เราก็เริ่มเริ่มจะลงฝักแล้ว อันนี้ก็แก้วมังกรนะ ไส้แดง ไส้แดง อันนี้ถ้าอยู่เดี๋ยวนี้ย้ายกระถางออกต้นมันจะใหญ่ เห็นไหมคะ มันก็เริ่มต้นใหญ่แล้วนะ ของคุณยาย ใหญ่ประมาณสัก น่าจะถึงเกือบนิ้วยายแล้วเนี่ย อ้วนนะคะ ปลูกน่ารักน่ารัก อันนี้มะเขือเทศสีดานะ เดี๋ยวจะย้ายลงแปลงเพาะ เพาะไว้ อันนี้มะเขือเทศเชอรี่นะ อันนี้ เพาะไม่ต้องเยอะหรอก อันนี้ก็เยอะแล้วเนี่ย นะคะ น่ารักน่ารัก ยายปลูกไว้คือแปลว่า มันสวยดีก็เลยปลูกไว้ คุณยายไม่ได้ ไม่ได้ทำวิธีปลูกนะ เดี๋ยวว่างๆจะทำวิธีปลูกให้ อันนี้ค่ะ มันก็ไม่ยากนะ อันเนี้ยเอาดินใส่ ถ้าทำมันแก้วเล็กๆอย่างนี้นะ กระถางเล็กๆเงี้ย ปลูกไว้โชว์หรือปลูกไว้ตั้ง ตั้งบนโต๊ะทำงานอ่ะ โห น่ารักมาก แค่เอาเม็ด เม็ดผักโรยทีๆ โรยเยอะๆ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาทรงเนี้ย เม็ดอะไรก็ได้ค่ะ เม็ดผักเนี่ย เยอะแบบไหนก็ได้ พอขึ้นออกมาแล้วมันจะสวย นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้แบบบางนะ เดี๋ยวจะไว้ย้าย อันนี้แบบหนา อันนี้กินได้เลยนะ เนี่ยกินได้เลย ตัดกินได้เลยเนี่ย สวย น่ารัก มะนาว จะให้ดูมะนาวคุณยาย กิ่งมันย้อยลงมา ติดลูกนะ ติดลูกเต็มเลย อันนี้คุณตาเขาแต่งกิ่ง จนกิ่งติดลูกเต็มเลย ให้ดูบรรยากาศ สวยๆ ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะอัปเดตสวยๆให้อีก วิธีปลูกยังไม่ได้ทำให้นะคะ แต่มันว่าคือคิดว่ามันปลูกง่ายอยู่ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ